สวัสดีค่ะ พบกับช่องจันทร์ทิพย์ธิดาพยากรณ์นะคะ วันนี้อาจารย์จันจะมาพูดถึงคนราศีสิงห์บ้างนะคะ ราศีสิงห์นั้นนะคะ ก็เป็นสัญลักษณ์นะคะของเจ้าป่านะคะ แล้วก็เป็นธาตุไฟนะคะแต่เป็นธาตุไฟกลางนะคะ รองมาจากราศีเมษนะคะ ทีนี้เป็นภพของปุตตะนะคะแปลว่าสิ่งใหม่ ๆ ของโลกนะคะ ก็ ด้วยความที่อาทิตย์โดดเด่นนะคะ และเป็นเจ้าเรือนนะคะ ก็แปลว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงในราศีนี้นะคะ ก็เป็นคนที่มีเป้าหมายในชีวิตนะคะ ใจกล้านะคะ ใจร้อน แล้วก็ชอบความหรูหราโอ่อ่านะคะ รักเพื่อนฝูงนะคะ มั่นใจในตัวเองสูงนะคะทำงานเก่ง มีความก้าวหน้าใน ด้านการงานขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ เป็นคนที่มีความทะเยอทะยาน แล้วก็ไม่ชอบอยู่แบบนิ่งนะคะ คือถ้ามีอะไรที่จะก้าวไปข้างหน้าและชีวิตดีขึ้นเนี่ย ราศีสิงห์ก็จะทำในทันทีนะคะ ชีวิตต้องเดินหน้าไปต่อตลอดนี้นะคะ ก็จะต้องมีเรื่องให้ทำ ในเรื่องงานหรือว่าเรื่องโปรเจกต์ใหม่ๆตลอดนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ มีจินตนาการสูงนะคะ แล้วก็เป็นคนที่สังคมยอมรับนะคะ ด้วยความที่ สิงห์เนี่ยเป็น เลขหนึ่งนะคะ เป็นเจ้าเรือนก็ สังคมจะยอมรับให้คนราศีสิงห์เนี่ยนะคะ เป็นผู้นำในด้านต่างๆนะคะ เป็นผู้บริหารงานระดับสูงประมาณนั้นนะคะ ทีนี้นิสัยก็ยังมีในเรื่องที่เอาแต่ใจ ค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็ ชอบลองของใหม่ๆตลอดเวลานะคะ เป็นคนตัดสินใจเด็ดขาด แล้วก็ตัดสินใจด้วยความว่องไวนะคะ ถ้า คือไม่ต้องลังเลนะคะ คือตัดสินใจเลย อันนี้คือโอเคแล้วแบบนี้ก็เลือกไปเลยนะคะ เป็นคนใจกว้างนะคะ ใจดีแล้วก็เป็นคนที่จริงใจกับทุกคนนะคะ บางทีก็ไม่ค่อยง้อใครนะคะ เพราะว่า หยิ่งนะคะ ว่าหยิ่งในศักดิ์ศรีประมาณนี้นะคะ เสียหน้าไม่ได้นะคะ เสียศักดิ์ศรีนี่รู้สึกแย่มากๆในชีวิตอะไรอย่างนี้นะคะ เป็นคนที่มีน้ำใจกว้างอยู่ชอบช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ เพื่อนหรือว่าใครที่เดือดร้อนแล้ว สิงห์ให้ความช่วยเหลือเนี่ย ก็จะเป็นอะไรที่เขาให้ความจริงใจกับคุณนะคะ แล้วก็ เขาก็จะช่วยเต็มที่นะคะ เป็นคนขยันนะคะทำงานชอบทำงานนะคะชอบ ทำงานแล้วก็ชอบเป็นเจ้านายคนนะคะ มีลักษณะนิสัยชอบใช้อำนาจนะคะ ข้อเสียก็จะมีการว่าติดโอ้อวดสักนิดนึง เพราะว่า แล้วก็ชอบแสดงตัวตนนะคะ ที่ออกมาในแบบว่าหรูหรานะคะ ชอบทำอะไรเด่นๆนะคะ ให้คนอื่น มองว่าดูดีเด่นดังประมาณนี้นะคะ ดูน่าเกรงขามดูน่าเคารพอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมีชีวิตนะคะที่ชอบต่อสู้นะตั้งแต่วัยต้นวัยเด็กอะไรเงี้ยนะคะก็ประมาณวัยรุ่นอย่างนี้แล้วกันค่ะ ไปจนถึงตลอดชีวิตเลยนะคะเพราะว่าเป็นคนที่ ไฟแรงอะไรอย่างเงี้ยนะคะชอบหาอะไรใหม่ๆมาเรื่อยๆแล้วก็เป็นคนที่ชอบใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะคะอาจจะ ชอบอะไรที่หรูหราอย่างเงี้ยนะคะชอบแบบรถหรูชอบบ้านหรูอะไรอย่างเงี้ยนะคะเครื่องประดับ ที่ดูแบบว่าแพงอย่างเงี้ยนะคะประมาณนั้น ทีนี้ ก็เป็นผู้ชายนะคะก็ จะแต่งตัวนะคะดูดีมีรสนิยมนะคะดูมาดแมนดูเป็นทางการ ก็คือใครเห็นแล้วก็แบบ คือดูดีนะคะเป็นแบบว่า อาจจะดูรวยแล้วก็แบบอุ๊ยแต่งตัวดูดีจังเลยนะคะแล้วก็ แต่ว่าลึกๆเนี่ยก็เป็นคนที่ใจอ่อนไหวนะคะแล้วก็ขี้สงสารอยู่ ด้วยเช่นกันนะคะแต่ว่าถึงอย่างไรก็ จะเป็นคนที่ไม่ได้กลัวความผิดหวังแล้วนะคะ ไม่ ก็คือว่าถึงจะมีความผิดหวังนะคะแต่ว่าราศีสิงห์ก็สามารถที่จะแบบสู้ใหม่ได้ตลอดเวลาอย่างนี้ เป็นผู้ชายนะคะที่ชอบปกป้องสาวๆนะคะก็คือว่า เหมือนกับเจ้าป่านะคะก็คือ ประมาณว่า มี บริวารมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าเกิดว่าปกป้องเพื่อนๆด้วยนะคะปกป้องคนในสังคมปกป้องคนที่ราศีสิงห์นะคะแบบ อยู่ในอานัตหรืออยู่ในความดูแลอย่างนี้นะคะ เขาก็จะออกหน้าปกป้องรับแทนเลยประมาณนี้นะคะ เป็นผู้ชายนะคะที่ดูมีเสน่ห์นะคะต่อเพศตรงข้ามดูอบอุ่นดูน่า ให้ผู้ชายคนนี้ดูแลจังเลยอะไรแบบนี้นะคะ รูปร่างเนี่ยก็จะดูสง่าผ่าเผยนะคะกล้ามอาจจะมีกล้ามดูมีแบบแข็งแรงสักนิดนึงแล้วก็เป็นการที่แบบดูแลตัวเองดีตลอดเวลาอะไรแบบนี้นะคะ ทีนี้สาวนะคะในราศีสิงห์นะคะก็จะเป็นหนึ่งสาวช่างฝันนะคะก็เป็นลักษณะของผู้นำนะคะ ก็มีความใจร้อนนะคะอยากได้อะไรต้องได้ แล้วก็เป็นคนที่ใช้สมองในการหาเงินเก่งนะคะพูดจาก็ดีนะคะทำงานเก่ง แล้วก็มีความสามารถเกี่ยวกับงานที่แบบว่า เป็นผู้ชายหรือลุยๆสักนิดนึงก็ทำได้นะคะถ้าสาวในราศีนี้ แล้วเธอก็จะเป็นคนที่แต่งตัวดูดีสง่าหรือบางทีก็อาจจะแต่งตัวแบบพร้อมลุยอย่างนี้ก็ได้นะคะแต่ว่า ลึกๆแล้วก็เป็นคนชอบอะไรที่ ให้ชมว่าสวยหรือไม่ก็คือว่า ให้ดูดีเรียบหรูอะไรอย่างนี้ประมาณนั้นนะคะเป็นที่สะดุดตาของผู้พบเห็นเวลาแต่งตัวคือมีจุดเด่นของตัวเองอะไรแบบนี้ นะคะแล้วก็เรื่องความเจ้าชู้นะคะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะก็มีความเจ้าชู้ในระดับว่า ก็ใช้ได้เลยอะค่ะประมาณเจ้าชู้เยอะอยู่นะคะราศีสิงห์นะคะชอบลองอะไรใหม่ๆนะคะแล้วก็เป็นราศีที่ขี้เบื่อในเรื่องคือถ้ามีอะไรใหม่ๆที่น่าตื่นเต้นอย่างเงี้ยสิงห์พร้อมที่จะไปประมาณนั้น ไปลองดูนะคะว่ามันจะเป็นยังไงเป็นรสชาติของชีวิตอะไรเงี้ยนะคะชอบอะไรอย่างนั้น ส่วนในด้านความรักนะคะของราศีสิงห์นะคะก็ ทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะคะจะมีอุดมคติในการเลือกที่แบบว่าจะต้องได้ผู้หญิงที่ perfect ดูดี อะไรอย่างนี้นะคะผู้ชายก็เหมือนกันชอบผู้หญิงที่ดูเก่งดูทำงานเก่งนะคะแบบว่า ไปไหนไปได้อะไรเงี้ยลุยกับเขาก็ได้หรือว่าอะไรเงี้ยนะเหมือนกับว่าเหมือนหาแบบ ราชินีอะไรอย่างนี้เลยประมาณนั้นนะคะแบบว่าต้อง perfect อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้ถ้าเป็นผู้ชายนะคะที่จะไปจีบผู้หญิงเนี่ยเขาก็จะเป็นฝ่ายที่เริ่มก่อนเลยนะคะคือถ้าเขามีเป้าหมายแล้วเนี่ยเขาก็จะมีมาดในการไปจีบแบบว่า แต่ว่าไม่ใช่ว่าไม่มีทรงนะคะก็จะมีทรงนิดนึงว่าค่อยๆเริ่มเข้าไปอย่างเงี้ยไม่ใช่บอกเข้าไปอุ้ยฉันชอบเธอไม่ใช่อย่างนั้นนะคะก็จะเริ่มจากแบบ ค่อยๆอาจจะเป็นเรื่องงานก่อนอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็พอคุยไปสักพักหนึ่งจะค่อยบอกว่าอ๋อเนี่ยนะ จริงๆเราก็ชอบอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะจะเป็นอย่างนั้น แล้วการดูแลนะคะในเรื่องด้าน คู่ครองนะคะด้วยความที่ราศีสิงห์นะคะชอบให้คนมาให้เกียรตินะคะก็จะเป็นคนที่ให้เกียรติคู่ครองนะคะดูแลคู่ครองดี ก็เป็นหนุ่มสิงห์ที่ค่อนข้างโรแมนติกนะคะนักรักคู่ครองโลกเลยก็ยังได้นะคะราศีนี้ แล้วก็ชอบทำให้คู่นะคะประทับใจมีเรื่องสะพุงสะพ้ายอะไรอย่างเงี้ยก็มีได้นะคะสำหรับคนราศีนี้นะคะ ผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะเป็นคนที่คารมดีอย่างที่บอกนะคะพูดจาก็น่าเชื่อถือนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับว่า ถ้าเป็นผู้หญิงก็ดูแกร่งๆนะคะแล้วก็ ผู้ชายเนี่ยก็ดูน่าอบอุ่นนะคะน่าแบบว่าก็ท่าทางจะ ดูมีความสุขดีนะถ้าแบบได้ผู้ชายราศีสิงห์มา เป็นครอบครัวเดียวกันอะไรอย่างนี้นะคะก็เป็นคู่ครองนะคะ ก็อยากจะ บอกอีกอย่างหนึ่งนะคะว่าราศีสิงห์ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะจะชอบเป็นผู้นำนะคะ ถ้าได้ผู้หญิงนะเป็นราศีสิงห์นะคะคือถ้าเกิดราศีสิงห์ผู้หญิงไปคบใครนะคะที่เป็นราศีอื่นนะคะก็ต้องยอมเขานะคะว่าราศีสิงห์เนี่ยจะสั่งอย่างเดียวนะคะจะออกคำสั่ง แล้วก็จะเป็นหัวหน้าครอบครัวไม่ว่าผู้ชายก็เหมือนกันนะผู้ชายก็จะต้องเป็นหัวหน้าครอบครัวออกคำสั่งแล้วก็เป็นแบบว่าแบบเสร็จก็จะต้องแบบนี้แบบนี้แบบนี้อย่างนี้นะคะก็ถ้าเกิดยอมรับในด้านนี้ไม่ได้แล้วก็อาจจะอยู่ด้วยกันไม่ค่อยได้นะคะ ส่วนคนราศีสิงห์นะคะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะมีความหึงหวงมากในระดับหนึ่งเลยนะคะแล้วก็ ทีนี้เนี่ยด้วยความที่ผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะราศีสิงห์เนี่ยก็เจ้าชู้ทั้งคู่ใช่ไหมคะ วิธีแก้นะคะก็คือหนึ่งชอบอะไรใหม่ๆก็เอาเปลี่ยนแบบว่า ไปที่ใหม่ๆด้วยกันอะไรเงี้ยไปเที่ยวด้วยกันแล้วก็เปลี่ยนบรรยากาศอย่างนี้ดีกว่าค่ะเพื่อจะได้ ทำให้ราศีสิงห์เนี่ยนะคะไม่เบื่อเหมือนมีอะไรตื่นเต้นที่น่าทำในกิจกรรมนะคะของเรื่องในทางเพศหรือว่าทางเซ็กส์นะคะก็จะทำให้ชีวิตเนี่ยดูมีสีสันนะคะแล้วก็ไม่น่าเบื่อนะคะก็จะอยู่ด้วยกันได้นะคะแล้วก็ ราศีสิงห์นะคะ ในเรื่องเซ็กเนี่ยก็ค่อนข้างร้อนแรงเผ็ดร้อนนะคะ ชอบอะไรประมาณนั้น ชอบท้าทายชอบอะไรที่แบบแปลกๆอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ไม่ใช่แบบว่าอยู่ในห้องโอ๊ยเบื่อไม่เอาเดี๋ยวเปลี่ยนไปตรงอื่นบ้าง ก็จะไปลองอะไรแบบระเบียงบ้างอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อย่างนั้นนะคะ อะไรที่แบบดูท้าทายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนั้นนะคะ ตื่นเต้นอย่างนี้ชอบ แล้วก็เรื่องที่จะทำให้ คนราศีสิงห์นะรู้สึกประทับใจแบบว่านานๆนะคะ ก็คือเขาชอบการชื่นชมนะคะ อย่างเช่นแบบว่าที่รักเนี่ยดีมากเลยค่ะอะไรเงี้ยคือแบบชื่นชมเขาไว้อะค่ะ แบบว่าทำอะไรก็ได้ให้ดู ให้ราศีสิงห์นะคะ รู้สึกว่า โอ้ยแบบอยากทำต่อให้จังเลยอะไรอย่างเงี้ย หรือไม่ก็คือแบบว่า รู้สึกดีนะคะ ว่าอุ๊ยเราแบบมีพลังนะรู้สึกเป็นผู้นำแล้วก็รู้สึกที่แบบว่า ฉันเลิศอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็จะ รู้สึกดีนะคะ ในเรื่องด้านความรักหรือด้านเพศนะคะ หรือด้านเซ็กตรงนี้นะคะ นี่ก็หมดจบแล้วนะคะ ก็ในเรื่องของราศีสิงห์ก็มีอยู่แค่นี้นะคะ ก็ในด้านรายละเอียดอื่นๆนะคะ ก็มีอีกเยอะนะคะ ถ้าเกิดว่า ดาว ดูดาวนะคะหลายๆดวงนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่า ถ้ามีแบบ ดาวอื่นนะคะ มาทำลายอิทธิพลนะคะ ในเรื่องนี้เนี่ยก็จะลดน้อยลงนะคะ เพราะว่าการดูดวงจะต้องดูจากดาวหลายดวงประกอบกันนะคะ วันนี้อาจารย์ก็คงจะจบเรื่องราศีสิงห์ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe ให้อาจารย์จันด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปดีๆต่อไปนะคะ แล้วพบกันในคลิปหน้า วันนี้อาจารย์จันต้องขอลาทุกคนไปก่อน สวัสดีค่ะ